สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครูคะวันนี้ครูจะพาทำขนมตาลค่ะ โดยมีส่วนผสมหลักของเรานะคะครูใช้แป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียร นะคะ ค่ะตามสูตรนะคะจดได้เลยนะคะแป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียร สองร้อยกรัมค่ะ และครูก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ ซึ่งน้ำตาลทรายของครูเนี่ยครูจะไปบดนะคะจะไปบดให้ละเอียดเพราะว่าจะละลายเร็วขึ้นหรือเราจะใช้น้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้นะคะก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยกรัมนะคะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะมี ของแห้งนะคะที่มาช่วยทำให้ ขนมตาลดูนุ่มนะคะก็คือข้าวสวยครูใช้ข้าวสวยอยู่ห้าสิบกรัมค่ะ และเนื้อตาลนะคะ ค่ะครูใช้เนื้อตาลอยู่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ส่วนผสมที่เป็นของแห้งอีกสองตัวนะคะนี่ค่ะ ครูใช้ผงฟูนะคะผงฟูครูใช้ชนิดนี้นะคะใช้อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นะคะและยีสต์นะคะ ค่ะ ยีสต์นะคะครูก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ จากนั้นส่วนผสมที่เป็นน้ำนะคะ ครูใช้ กะทินะคะหัวหางรวมกันหนึ่งถ้วย และน้ำสะอาด หนึ่งถ้วยค่ะ เมื่อได้ส่วนผสมดังนี้แล้วนะคะเตรียมพร้อมแล้วครูจะนำส่วนผสมทั้งหมดลงในโถเครื่องปั่นเลยค่ะ ค่ะ โดยนะคะ จะนำแป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียรลงไปก่อนนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ ค่ะ นะคะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะสองร้อยกรัม ค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ ค่ะ สองร้อยกรัม ค่ะ ตามด้วย ข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยห้าสิบกรัมค่ะ และเนื้อตาลค่ะ เนื้อตาลหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ค่ะ จากนั้นจะวางพักไว้ก่อนนะคะ แล้วครูก็ จะ ตักน้ำตาลนะคะ จะตักน้ำตาลใส่ลงไปในน้ำนะคะ ยีสต์ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ครูจะตักน้ำตาลลงไปนะคะ ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนพูนๆนะคะ แล้วละลาย จากนั้นครูจะปลุกยีสต์นะคะ จะปลุกยีสต์เขาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ค่ะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนปลุกยีสต์เขาให้เขาตื่นขึ้นมา กินน้ำตาล ค่ะ ชงเลยค่ะ ค่ะ จะชงยีสต์ก่อนนะคะ ให้เขาตื่นขึ้นมากินน้ำตาลก่อนเนาะ ค่ะ ค่อยๆเอาช้อนขึ้นมากด กดยีสต์ลงไปค่ะ ค่ะ กดลงไปค่ะ กดแล้วก็บี้เข้าไปขอบขอบ ค่ะ บี้ไปขอบถ้วยค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ ที่ครูยาทำถูกแล้ว ค่ะ บี้เข้าไปขอบขอบอะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ชงนะคะ นะคะ ปลุกค่ะ ตื่น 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 ค่ะ ตื่นมากินน้ำตาลแล้ว จะได้อ้วนๆเนาะ จะได้มาทำขนมกัน ค่ะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ค่ะ วางพักไว้ข้างๆนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เอาล่ะ แล้วเราก็นำน้ำตาลที่เหลือนะคะ เทใส่ลงไปเลย ค่ะ ค่ะ ตามด้วยผงฟูค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ จากนั้นตามด้วยกะทิค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ครูก็จะชงยีสต์ที่ผสมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝา ค่ะ นำไปปั่นให้เนียนเลยค่ะ ค่ะ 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 ปาดเครื่องนะคะ ปาดเครื่องแล้วก็ปั่นอีกนะคะ ควักควักควักดูนะคะว่าเขาทั่วไหม ขอครูเอามาให้นักเรียนดูหน่อยค่ะ ค่ะ ปลดปลดโถค่ะ ยกมาทั้งโถเลย ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ พอเราปั่นไปได้ขนาดนี้แล้วนะคะ นะคะ เราก็เช็คดูว่าเขาเนียนไหม เขามียังมีแป้งตกอยู่นะคะ เราก็จะเกลี่ยให้หมดแล้วก็ปั่น นะคะ ค่ะ ในขณะนี้นะคะ ครูก็จะตั้งน้ำไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้น้ำเดือดเลยนะคะ นะ ค่ะ ปั่นให้เนียนเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ คนๆแล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว ค่ะ ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็ ละเอียดเรียบร้อยแล้ว น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ครูได้ตั้งไว้สองลังถึงนะคะ ลังถึงหนึ่งก็เป็นลังถึงที่เป็นฝากระจกนะคะ อีกลังถึงหนึ่งเป็น ลังถึงธรรมดานะคะ นะคะ ค่ะ เราก็จะเริ่ม ตักนะคะ ค่ะ ค่ะ ให้พอดีถ้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะขึ้นฟูค่ะ ค่ะ เอ่อ ช่วยเช็ดช้อนด้วยนะคะ เอาก้นช้อนเช็ด เดี๋ยว ค่ะ นั่นแหละค่ะ เขาจะได้ไม่หยดค่ะ นั่นแหละค่ะ อ่า เอาเท่านั้นแหละค่ะ คุณยาย แค่นั้นแหละ เช็ด เช็ดก้นแล้วก็ออกมา อ่า นั่นค่ะ ถูกต้องค่ะ ดูคุณยายหยอดเนาะ ครูก็จะตั้งเนี่ยนะคะ ให้ถ้วยเขานะคะ ห่างห่างจากขอบนะ ห่างจากขอบ นะคะ เพราะว่า เขาจะได้ ไม่ชิดขอบน้ำจะได้ไม่ไหลลงไปเนาะ น้ำจะได้ไม่ไหลลงไปโดน ค่ะเรียงไปเลยค่ะ เรียงไปนี้ ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นักเรียนก็ ตั้งน้ำให้เดือดจัดนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดจัด หมดนั้นแล้วมาอันนี้ต่อค่ะ อันนี้เป็นลังถึงธรรมดานะคะ ลังถึงนึ่งธรรมดา นะคะ ช่วงนี้น้ำก็ต้องเดือดจัด ค่ะ นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าครูยาตักไปเรื่อย ตอนนี้เรามาดูที่เราตักไว้แล้วนะคะ ค่ะ เรามาดูที่เราตักไว้แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็วางพักไว้เนี่ยค่ะ สักพักหนึ่งให้ขนมเขาขึ้นนะคะ เดี๋ยวพอขนมเขาเริ่มขึ้นนะคะ เราก็จะนำไปนึ่งในน้ำที่ร้อนเดือดจัดได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ให้ขนมเขาขึ้นก่อนนะคะ ถ้วย ถ้วยนี้น้อยป่ะคะ ถ้วยนี้น้อยไป ค่ะ ค่ะ นี่ก็เติมให้เขาเต็มๆนะคะ เขาจะได้ อวบอวบ เป็นขนมตาลที่อวบอวบ ค่ะ ทางนี้พอไหมคะ จะเติมทางนี้หน่อย ค่ะ ค่ะ <laughs> มีคนขายข้าวสารมาด้วย <laughs> อืมอะค่ะ มีรถขายข้าวสารมาด้วย มีรถขายของเก่ามาอีก ค่ะ เราก็ชอบทำกันเงียบๆ ค่ะ นี่เขาก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ สังเกตดูแป้งเขา เริ่มขึ้นแล้ว ค่ะ พอแป้งเริ่มขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำเดือดฟูนะคะ ข้างนอก ข้างนอกเปิดน้ำยังคะ เปิดแล้วเอา เปิดแล้วไหมคะประตูแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทางนี้นะคะ น้ำก็เดือดจัดครูก็จะนำมานึ่ง ค่ะ ก็ทำตามเวลาจริงนะนักเรียนเนาะ นักเรียนทำตามครูก็จะได้ตามเวลานี้ค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมขนมเราขึ้นแล้วนะคะ แล้วน้ำเป็นไงคะ น้ำก็เดือดจัดแล้วนะคะ นะคะ ครูก็จะเปิดฝาออกนะคะ แล้วก็เช็ดฝาลังถึง นะคะ แล้วครูก็ จะ นำขนม นะคะ ที่เราใส่ไว้นี้ นะคะ วางนึ่งนะคะ ในน้ำที่เดือดจัดนะคะ ก็จะเช็ดฝาลังถึง นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนึ่งไปประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ สิบสอง สิบสาม นาทีก็ได้ขนมไม่มากเราก็จะเบาไฟลงนะคะ ค่ะ ไม่ถึง สิบห้า นาทีก็ได้ ถ้าขนมมากก็ประมาณสัก สิบห้า นาที ค่ะ ช่วงนี้ก็ทำไปพร้อมกันเนาะ นักเรียนก็ดูไปพร้อมกับครู ค่ะ ข้างนี้ให้เห็นเนาะ เราก็จะดูไปพร้อมกันนะคะ ทีนี้ถ้ามีเพลงฟังก็ดีเนาะ <laughs> ค่ะ ครูเตรียมไว้นี่นะคะ ก็คือมะพร้าวนะคะ มะพร้าวขูดนะคะ ค่ะ มะพร้าวถึงทึกขูดฝอย เสร็จแล้วครูก็โรยเกลือนิดนึงนะคะ ยีๆเขาแล้วก็นำไปนึ่งค่ะ นำไปนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาไว้โรยหน้าเขา โรยหน้า ขนมตาลเนาะ ค่ะ นี่เขาก็เริ่ม เริ่มสุกแล้ว นะคะ จะค่อยๆ แล้วครูก็มีเป็นนึ่งแก๊สด้วยนะ นึ่งแก๊สก็น้ำเดือดจัดเช่นกัน เราก็จะเห็นนะคะว่า ตาลเขาก็จะค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นมานะคะ การที่ครูใส่ข้าวลงไปผสมหน่อยนึงเนี่ยนะคะ เป็น เพราะว่านะคะ จะช่วยให้เนื้อของขนมนะคะ นุ่ม ถ้าเราเก็บไว้ข้ามวันนะ เก็บไว้ข้ามวันเนื้อก็ยังจะนุ่มอยู่นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีแป้งอย่างเดียวเนาะ เขามี มีเนื้อข้าวด้วย นะคะ เนื้อขนมก็จะนุ่ม ค่ะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ใช้แป้งสดนะคะ แป้งสดเนี่ยเขาก็จะอิ่มน้ำ มีน้ำอยู่ในตัวเขานะคะ เขาก็จะนุ่ม ตอนนี้เราใช้แป้งแห้งนะคะ ค่ะ ที่บ้านครูก็เลยใช้ข้าวช่วย แล้วก็ ค่ะ คุณแม่ท่านก็มีข้าวเย็นเหลือ ท่านก็อ่ะ เอาข้าวเย็นมา ทำเพิ่มปริมาณ ขนมด้วยหรือเปล่า <laughs> จะได้ขนมมากขึ้น ค่ะ เด็กๆก็จะได้ทานกันด้วยค่ะ แล้วก็สังเกตเห็นนะคะว่าเนื้อตาลตอนนี้นะคะ ขนมตาลที่เรานึ่งอยู่นะ เห็นไหมคะ เขาก็ค่อยๆบวมตัวขึ้นมาเนาะ บวมขึ้นมา บวมขึ้นมา เป็นเพราะว่าน้ำเราได้น้ำที่เดือดนะคะ ได้น้ำที่เดือดพล่าน นะคะ เขาก็จะทำให้ขนมนะค่อยๆสุกพองตัวขึ้นมานะคะ เช่นเดียวกันกับการนึ่งถ้วยฟูนะคะ ค่ะ เขาจะค่อยๆบวมขึ้นมา บวมขึ้นมา แล้วอย่าไปยุ่ง อย่าไปอะไรเขานะ ให้เขาอยู่ตัวนะคะ ให้เขาสุกอยู่ตัว ไม่อย่างนั้นเขาจะยุบนะ ไม่งั้นขนมจะยุบนะคะ เราก็ต้องให้เขาขึ้นมา อยู่ตัวเลยค่ะ คุณครูต้องขอขอบคุณนะคะ ที่นักเรียนส่งเนื้อตาลมาให้ครูนะ ครูก็ใส่ตู้ฟิตไว้ นะคะ เอาไว้มาสอนนักเรียนนะคะ ค่ะ มาไว้เป็น วัตถุดิบในการสอนนักเรียนค่ะ นักเรียนบางท่านก็ส่งน้ำตาลมานะ อืม บางท่านก็ส่งน้ำตาลมาให้ครู บางท่านก็ส่งแป้งเท้ามาให้ นะคะ เห็นว่าครู เอ่อ ทำการสอนตรงนี้เป็นวิทยาทานให้หลายท่านเนาะ นักเรียนก็ส่งมาให้ ครูก็ขายแป้งด้วยนะ ครูมีแป้งอารัว มีแป้งอารัวดอกไม้ มีแป้งขนมช่อม่วง มีแป้งเปี๊ยะวิจิตรขายเพื่อจะได้ มีทุนมาทำการหมุนเวียนซ้อน นะคะ เป็นค่าใช้จ่าย อ้าว นักเรียนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เขาแตกแล้ว ฟูแล้ว สีเหลืองสวย ครูไม่ได้ใส่สีนะ อันนี้เป็นสี สีจากเนื้อตาลแท้ๆเลย แล้วหอมมาก หอมมาก ซึ่งตอนที่ครูทำสอนน่ะ ช่วงก่อนโควิดน่ะ ค่ะ ครูจะได้เนื้อตาลเนี่ย ได้ลูกตาลเนี่ยมาจากสนามกอล์ฟ นะคะ แล้วก็ครูก็จะมาช่วยกันทำ ทั้งครูอิง ครูยา ครูทองคำก็มาช่วยกันนี่แหละ นะคะ มาช่วยกันขูดเนื้อตาล ต้องดึงดีตาลออกนะ มันจะมีดีตาล มันจะขมนะ ลอกเปลือกออกแล้วก็ยี ยีเนื้อตาล สมัยเด็กๆอ่ะ ครูจะยี ยีแล้วเหมือนกับเส้นเขาจะแบบว่ายีจนออกหมดเลยนะ แล้วล้างเขานะ แล้วครูก็จะเอา เอาหวีอะมาหวีเขาอะ หวีเหมือนผมตุ๊กตาค่ะ ก็ตากให้แห้ง แล้วมาห่อไว้เล่นเป็นทรงผมตุ๊กตาทำทรงนู้นทรงนี้ เล่นก็สนุกสนาน ค่ะ นี่นักเรียนก็เห็นเนาะ เนื้อตาลครูก็คุยเพลินไปด้วยๆนะ เพราะว่าครูทำตามเวลาจริงเนาะ นักเรียนก็จะได้ได้ดูไปด้วย ฟังครูพูดไปด้วย ถ้าดูเงียบๆนักเรียนก็รู้สึกว่า เออ ครูกำลัง ท่องคาถาเวทมนต์อะไรหรือเปล่า ไม่ได้ท่องอะไรเลย ใช้ไอน้ำนี่แหละ โหมประโคมเข้าไป นะคะ ไอน้ำก็จะเดือดพุ่ง อันนั้นแอร์เราไง เข้ามาเขาก็ พาทางนี้ <laughs> พา พา นะคะ เออ เขาก็เอาขนมมาทางนี้หมด ถ้าอยู่ในรังถึง ตอนนี้รังถึงข้างนอกก็ขึ้นใหญ่แล้วนั่นน่ะ ค่ะ นะ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปหลีเขานะคะ ตอนนี้ให้เขาขึ้นให้อยู่ตัวก่อนนะ ให้เขาขึ้นให้อยู่ตัวก่อน เขาจะแตกตัวสวยงาม นะคะ เดี๋ยวเราค่อยหลีเขา ค่ะ เขาก็จะนูนพูนขึ้นสวยอะ เออ บางทีนักเรียนบอก โอ้ ตอนหนูนึ่งก็สวยสวยอะ แต่พอหนูเอาออกมาข้างนอกเนี่ย ทำไมเขายุบตัว ก็เพราะว่าเขายังไม่สุกทั่วลูก แล้วก็สูตรอะ สำคัญที่สูตร สำคัญที่ไฟ คือสำคัญไปหมดทุกอย่างแหละ ขนมไทยอะนะ ค่ะ เคล็ดลับเยอะ เราต้องสังเกตดีๆลูก เพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านที่เราไปเรียนอะนะ เขา เขาก็บอกหมดนั่นแหละ แต่การสังเกตนี่ต้องอยู่ที่เรานะ ต้องอยู่ที่เรา มีนักเรียนบางท่านน่ะครูยังจำได้เลยตอนนั้นน่ะนักเรียนมาเรียนน่ะน่ารักมากเลยเชื่อไหมเรียนขนมตาลในคนอื่นเขาไปจบหมดแล้วแต่คนเนี้ยเขาทำไม่ขึ้นสักทีครูต้องสอนถึง สองสาม วันน่ะ สอนจนดึกจนดื่นน่ะ คือทำแล้วไม่ขึ้นขนาดต้องไหว้เจ้าที่อะค่ะ ค่ะคือคนอื่นน่ะได้หมดแล้ว <laughs> แต่เขาคนเดียวที่ทำไม่ขึ้นทำไม่ได้ ต้อง หลายอย่างอะลูกต้องสังเกตอะต้องสังเกตแล้วก็ต้องดูอะเป็นขนมมีครูอะค่ะลูกนะขนมนี่เป็นขนมไทยมีครู ครูก็ต้องไหว้นะ ครูก็ต้องไหว้บรรพบุรุษนะคะ ไหว้ต้นตาลต้นตาลเนี่ยเขามีขวัญนะ ค่ะโบราณท่านเล่าให้ฟังว่าขวัญของครูอ่ะเกิดวันเสาร์อยู่ที่ต้นตาลนะเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ต้นตาลเพราะฉะนั้นครูก็ต้องขอนะ ครูต้องขอขวัญนะคะ ขวัญอยู่ที่ต้นตาลค่ะ เพื่อมาทำการสอนนักเรียนเนี่ยให้นักเรียนได้ไปเป็นอาชีพนะมีอาชีพนะคะอ่ะเราเห็นนะคะพอสมควรแล้วเนาะ ขึ้นพอสมควรแล้วสักพักหนึ่งแล้วไม่แตกไปกว่านี้แล้วนะ ค่ะเวลาก็ผ่านไปนะคะประมาณเจ็ดนาทีได้แล้วเนาะ ประมาณเจ็ดนาทีได้แล้วค่ะ นะคะเดี๋ยวครูก็จะหรี่นะคะ เดี๋ยวให้ให้ครูยาไปหรี่อันข้างนอกก่อนนะคะเพราะข้างนอกเป็นเป็นนึ่งลังถึงอันนั้นไอน้ำจะแรงมาก หรี่หรี่เบานิดเดียวนะคะเนาะไม่ต้องไม่ต้องหรี่เยอะหรี่ให้มีไอน้ำอยู่ก็คือตอนนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูตรงนี้นะทำไมครูถึงให้หรี่นักเรียนเห็นไหมเนาะ ค่ะไอน้ำเนี่ยค่ะเขาจะหนีอ่ะ นักเรียนเห็นไหมเห็นไอน้ำไหมไอน้ำอ่ะเขาเขาจะพุ่งอ่ะพุ่งพุ่งพุ่งออกมาด้านข้างอะค่ะ พุ่งมาด้านข้างนี้พอเราหลีเนี่ยไอน้ำเขาก็จะประคบเข้าไปอะค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะประคบประหงมเข้ามาตรงกลางตรงกลางตรงนี้นะเนี่ยเขาจะไล่จากตรงนี้นะค่อยๆเข้ามาตรงกลางไงเพื่อประคบประหงมให้ขนมของเราเนี่ย สุก อิ่มนะคะอิ่มหมายถึงว่าอิ่มไอน้ำอะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะถ้าเราไม่หลีเนี่ยไอน้ำเขาก็พุ่งหนีผ่านไปเรื่อยๆอ่ะผ่านผิวขนมไปเรื่อยๆก็จะทำให้ขนมไม่นุ่มนะ ค่ะทีนี้ครูก็จะหลีนะหลี อ่าหลีลงมานิดนึง ค่ะหลีลงมานิดนึงค่ะ ค่ะหลีลงมาแต่ยังมีไอน้ำนะคะไอน้ำเขาก็ จะค่อยๆค่อยๆเข้ามาเลียฝาลังถึง เพราะว่าไอน้ำก็จะค่อยๆเลียฝาลังถึงนะคะ ค่ะ ค่อยๆเลียฝาลังถึง ค่ะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเปิดออกมาแล้วเราก็จะ ใส่มะพร้าว นะคะ ใส่มะพร้าวลงไปโอ้ยตัวอยากให้เห็นตัวนี้จังเลยครูหมุนให้ดูหน่อย เอาละนูครูอยากให้เห็นทั่วๆทุก ค่ะ หมุนไปแล้วค่ะ น่ะครูยา หมุนรอบตัวเขา นะคะ เขาก็ ถ้าเขาอยู่ในรังถึงที่เป็นฝามีเนียมเราจะไม่เห็นเนาะ ค่ะ ถ้าเรานึ่งรังถึงอย่างนี้เราก็จะเห็นตัวเขาเนี่ย เนาะ เขาก็จะขึ้นแตกแบบนี้ค่ะ นะคะ แตกตัวสวยงาม นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ใส่อะไรดีคะครูยาใส่จานสีดำนี่ไหม ค่ะ ค่ะ โอเค ใส่จานโบราณใบนี้แหละ ค่ะ เสียงนกหรือเสียงใครสวดมนต์เนาะ
เสียงนกค่ะ
นกเหรอป๊อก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 นะคะ มีมีนกต้อยตีวิตด้วยต้อยตีวิต แล้วก็นกอันนั้นอะไรนะที่ที่ครูบอกอ่ะ อ่า นกกวักนกกวัก ก็ร้องกวักกวักกวัก ที่ที่โครงการเนี้ยค่ะต้นไม้เยอะนะคะ แล้วก็มีนกมีกระ มีเขาเรียกอะไรกระรอกค่ะมีนกมีกระรอก มีงูด้วยนะ <laughs> มีงูเขียวตัวเล็กๆเป็นเพื่อนกัน มีนกต้อยตีวิตนะเขาจะ นอนหงายแล้วก็ชี้เท้าขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วเขาก็ร้อง ต้อยตีวิตพอเราเดินเข้าไปใกล้ๆไปดูเขาก็จะลุกขึ้นบินหนีไปเลย เอาละค่ะ ได้ที่แล้วเดี๋ยว เปิดฝา เปิดฝาไว้ตรงนี้เนาะ ค่ะ แม่ครูครูยังไม่ปิดไฟนะ ครูยังไม่ปิดไฟนะคะครูจะเปิดฝาให้นักเรียนดูนะอ่า นะคะแล้วครูก็จะ หยอดมะพร้าว นะคะก็ใส่มะพร้าวอู้กล้องครู ถือไว้ ก็คือครูยาค่ะมากไปมั้งคะกดกดลงกดกดลงไปหน่อยค่ะ มากไปมั้งคะ ค่ะกดกดลงไปค่ะกดลงไปหน่อยค่ะ ค่ะที่ครูยังไม่ปิดไฟเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะช็อกนะคะเพราะว่าครูเปิดแอร์ ครูเปิดแอร์ครูก็กลัวขนมเขา ช็อกอากาศเนาะ เดี๋ยวอากาศจะวิ่งเข้าไปทำให้ขนมยุบตัวเอาละ แต่แล้วครูก็ปิดไฟละทีนี้เดี๋ยว ครูยาก็คีบออกมาวางใส่จานตรงนี้ ค่ะ เวลาที่นักเรียนใส่มะพร้าวลงไปครูบอกให้กดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าจะได้รู้ว่าว่าแป้งเขาเนี่ยตึงไงคะเขาจะเด้งเด้งเด้งรับมือเราเลยนะแป้งอ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม โอ้เห็นหน้าอันสวยงามของขนมและครูยา <laughs> น่ารักค่ะน่ารัก อ่ะอันนี้ค่ะวางให้ดูนะ ค่ะ ค่ะ เรียงมานี้ค่ะ ค่ะ อีกถ้วยหนึ่ง นี้ค่ะ โอเคค่ะ สามหก เอาละสวยงามค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ข้างนอกค่ะอ่าคุณยาตามไปดูข้างนอกนะคะ ค่ะนักเรียนคะอ้าว เรียบร้อยนะคะ ขนมตาล นะคะ ที่ครูสอนให้นักเรียนทำตามเวลาจริงนะคะทำตามเวลาจริงเลยนะ ลักษณะหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะก็จะไม่ยุบตัวนะคะจะไม่ยุบตัวนักเรียนทำตามที่ครูบอกนะ ก็จะทำง่ายแล้วก็อร่อย นะคะหอมนุ่ม ขอให้นักเรียนที่ทำขายได้ประสบความสำเร็จนะคะให้เป็นอาชีพที่นำมาเลี้ยงครอบครัว ได้นะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่นำพาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น เรื่อยๆนะคะ ค่ะครูจะพาทำขนมต่อไปอีก นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะเป็นกำลังใจให้ครูด้วย รักและคิดถึงทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ค่ะในขนม ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ